ครับวันนี้นะครับพี่เขามาจากจันทบุรีนะขี่มอไซค์มาขอชุดทำกิน 7,000 บาทนะครับนี่2ถุง2ถุง 7,000 บาทดู บอกผมซื้อถูกเนี่ยดูเวลาผมขายนี่ ผมขายตามหน้าพระนะครับพระย่อยพระอะไรเงี้ยผมก็เหมาให้คนไปทำกินทางบ้านนะไปขายพระ คือไปสร้างอาชีพต่างหากนะครับก็ประมาณนี้ก็ ใครอยากจะแบ่งปันชุดทำกินทางบ้านก็ทักมาได้นะครับเวลาผมซื้อมาผมก็ขายจริงๆเนี่ยพระย่อยพระเก๊ที่ผมบอกในคลิปตลอดว่าถ้าแบบเวลาผมซื้อตามบ้านผมก็จะกองไว้แบบนี้ครับ เต็มเลยเห็นไหมมีเป็นลังเลยอย่างเงี้ยก็คือเราพูดจริงทำจริงเนี่ยอันนี้รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้รอบที่10กว่าแล้วมั้งที่ซื้อพระผมใช่ปะปกติจะโอนมาทางไลน์นะครับที 2,000 3,000 2 วันครั้งอ่ะเนี่ยนี่ขี่มาหาผม2รอบแล้วรอบที่แล้วเท่าไหร่
รอบที่แล้ว
5,000รอบนี้ 7,000นะโอเคนี่ขี่มอไซค์มาจากจันทร์นะผมอยู่สัตหีบนะเนี่ยอันนี้พี่เอาโอเคอันนี้จัดชุดใหญ่ให้เลย
โอนแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับครับขอบคุณครับ ใครอยากจะได้ชุดทำกินก็ทักหาผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวก็ 0983955890 ID ไลน์ก็ @aot3865 เพจผมพระบ้านทั่วไทยสัตหีบนะครับผมไปละสวัสดีครับ